9. สีติวรรค หมวดว่าด้วยสีติภาวะ 1. สีติภาวะสูตรว่าด้วยสีติภาวะ 85 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการ เป็นผู้ไม่อาจทำให้แจ้งสีติภาวะ คือสภาวะที่เย็นอันยอดเยี่ยม ธรรม6ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ไม่ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม 2. ไม่ประคองจิตในสมัยที่ควรประคอง 3. ไม่ทำจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง 4. ไม่วางจิตในสมัยที่ควรวาง 5. น้อมไปในธรรมที่เลว 6. ยินดียิ่งในสักกายทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แล เป็นผู้ไม่อาจทำให้แจ้งสีติภาวะอันยอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการ เป็นผู้อาจทำให้แจ้งสีติภาวะอันยอดเยี่ยม ธรรม6ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม 2. ประคองจิตในสมัยที่ควรประคอง 3. ทำจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง 4. วางจิตในสมัยที่ควรวาง 5. น้อมไปในธรรมที่ประณีต 6. ยินดียิ่งในนิพพาน ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แล เป็นผู้อาจทำให้แจ้งสีติภาวะอันยอดเยี่ยม สีติภาวะสูตรที่1จบ